สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2567 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันนี้ปรับตัวลงแรงตามทองคำตลาดโลกหลังจากวันนี้นะคะราคาปรับตัวขึ้นเป็นวันแรกหลังจากราคาปรับตัวลงติดต่อกัน 5 วันทำการเงินบาทอ่อนค่าที่บริเวณ 34.378 บาทต่อ 1 ดอลลาร์เป็นปัจจัยหนุนชะลอการปรับตัวลงแรงของทองในประเทศทองคำสปอตปรับตัวลงแรงจากแรงกดดันจากการแข่งข้าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐขานรับนายโดนัลด์ทรัมป์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจากแผนการปรับลดอัตราภาษีการผ่อนคลายกฎระเบียบในภาคการเงินรวมทั้งการตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากจีนจะส่งผลกระทบต่อสกุลเงินเอเชียและจะเอื้อประโยชน์ต่อดอลลาร์ในที่สุดมาตรการต่างๆนะคะจะกระตุ้นให้เกิดเงินเฟ้อซึ่งส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและจะหนุนให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นและกดดันต่อตลาดทองคำขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน FOMC ของเฟดในวันศุกร์เวลาประมาณ 02.00 น.ตามเวลาไทยรวมถึงถ้อยแถลงหลังการประชุมของนายเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพื่อประเมินแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดล่าสุดนะคะ CME Group บ่งชี้มีโอกาส 100% ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในครั้งนี้นอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,649 ดอลลาร์และ 2,632 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,605 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 2,675 ดอลลาร์และ 2,679 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,689 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2567 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ4 ครั้งด้วยกันนะคะครั้งที่ 4 ปรับบวกขึ้นมา 50 บาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ 750 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ